อยากทำคุณไถ่โทษจากการทำแท้ง ถาม ทำแท้งไปแล้วอยากทำคุณไถ่โทษกับการทำแท้ง ควรประกอบบุญชนิดไหนบ้าง ตอบ เท่าที่เห็นมากับตา มีผู้หญิงทำแท้งจำนวนมากทำคุณไถ่โทษ มีชีวิตที่รุ่งเรืองและเบิกบานได้อย่างคนดีๆคนหนึ่ง ฝังความมืดไว้กับอดีต ไม่นำความมืดติดตัวมาบดบังวันนี้ให้หมองเปล่า บุญที่ทำนั้น ขอให้ครบวงจรจะดีที่สุด ทั้งการให้ทานและการรักษาศีล ในส่วนของการให้ทานก็อาจเป็นรูปของการช่วยเด็กอนาถา เลี้ยงดูเด็กซึ่งอยู่นอกบ้านหลายๆคนให้โตขึ้นมาได้ดีๆ ในส่วนของการรักษาศีล ให้เน้นการถือศีลข้อแรกให้บริสุทธิ์ คือตั้งใจว่าต่อไปเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างเด็ดขาด ถาม ยังไม่แต่งงานแต่มีท้องกับแฟน ต้องอับอายสังคม และไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ในเรื่องท้องก่อนแต่ง หากจำเป็นต้องทำแท้ง และคิดว่าจะทำบุญอุทิศให้เขา ขอให้เขามาเข้าฝันเพื่อสั่งเสียกัน อย่างเนี้ยพอจะลบล้างบาปได้ไหม ตอบ ตอนเด็กเกิดมาแล้ว เขาเป็นเด็กในมือเรา แต่ตอนเขายังไม่เกิด เขาคือสิ่งลึกลับที่น่าครามเกรง ตอนเป็นมนุษย์ก็พอพูดกันได้ ต่อรองกันได้ แต่ถ้าเล่นกับสิ่งลึกลับ ก็พูดต่อรองกันได้ยากหน่อยครับ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณติดต่อกับเขาได้จริงๆ ไม่ใช่ฝันเลอะเทอะไปเอง การคิดทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในภายหลังนั้น ไม่ใช่นโยบายที่ดีหรือฉลาดรอบคอบอะไรเลยครับ เหมือนคิดเอาสีขาวเข้ามาช่วยเจือจางสีดำ ขอให้จำไว้ว่าไม่มีสีขาวใดเปลี่ยนสีดำให้กลายเป็นขาวได้อย่างหมดจด คุณทำได้อย่างมาก แค่เจือจางมันลงเท่านั้น การตัดสินใจเอาเด็กไว้จะเป็นการสร้างสำนึกรับผิดชอบให้แก่ชีวิตที่เหลือ ไม่อย่างนั้นคุณจะเป็นคนอ่อนแอและชอบหนีปัญหาด้วยวิธีง่ายๆ และชีวิตก็จะไม่ง่ายหรอกครับ สู้ทนอับอายแค่สองสามเดือน อีกสองสามปี คนในสังคมก็ลืมว่าเด็กเกิดมาก่อนแต่งหรือหลังแต่ง เขาจะดูในระยะยาวมากกว่าว่าห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปี คุณเลี้ยงดูให้เด็กโตขึ้นมาท่ามกลางความรักความอบอุ่นของพ่อแม่ได้ไหม ถึงแต่งอย่างถูกต้องก่อนท้อง แต่ถ้าคุณเลี้ยงเขาขึ้นมาให้ดีไม่ได้ สังคมก็เยาะหยันอยู่ดี คำแนะนำของผมอาจฟังดูไม่เป็นทางเลือกที่น่าสบายใจ แต่ถ้าคุณฟังคำแนะนำของกิเลส ก็อย่าไปยินดี อย่าไปนึกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำบุญส่งไปให้ก็แล้วกัน กรณีนี้มีแฟนพร้อมจะรับผิดชอบอยู่ทั้งคน แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหากจะมีลูกกัน ก็อย่าไปทำลายเขาให้เป็นบาปเป็นกรรมเลยครับ การร่วมกันฆ่าสัตว์จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนเป็นไปด้วยดีในระยะยาวหรอก การร่วมทุกข์ร่วมรับผิดชอบสิ่งที่ก่อขึ้นด้วยกันต่างหาก จะสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น มองกันและกันด้วยสายตาที่ไว้ใจของเพื่อนยาก ไม่กลัวการลำบากร่วมกันต่อไป